เอาอย่างหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็
น้องกุ้งค่ะ
ค่ะ ก็จะมา รีวิวนะคะ พาชมอัลติสนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหลายคันเลยทีเดียวนะคะมาเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยดีก่อนดีกว่า นะคะ คันนี้เป็นอัลติสปีอะไรคะน้องกุ้ง
ปี 2018 ค่ะ
บอกก่อน ปี 2018 อ่ะโอเคอย่างนี้นะ เอาหัวใจหลักๆก่อนเลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะน้องกุ้งจัดโปรโมชั่นเลย โปรโมชั่นเดือนนี้ก็คือจองเพียงนะคะ เท่าไหร่นะคะน้องกุ้ง
999 บาทเท่านั้นค่ะ
แถมเงินกลับบ้านอยู่ที่
20,000 บาทค่ะ
ค่ะโปรเด็ดโดนๆสำหรับเดือนนี้นะคะ ตามที่น้องกุ้งได้แจ้งไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็รีบจับจองเข้ามาได้นะคะ โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เรามีกองทัพนะคะ เอาติดมาให้เลือกถึงหลายคันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
คันแรกนะคะน้องกุ้งขออีกครั้งนึงค่ะ
เป็น Altis ค่ะ 1.6G ปี 2018 ค่ะ
ราคานะคะคันนี้นะคะอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็น 1.6G นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่เลยนะคะ เป็นกระจังหน้าเส้นเดียวตัวนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ คันนี้เป็นล้อแม็กเท่าไหร่คะน้องกุ้งกี่นิ้วเอ่ย
16 ค่ะ
แม็ก 16 นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแม็กสี two-tone นะคะ2สีนะคะ ค่ะ พาดูข้างในนิดนึงไหมคะคุณเจี้ยว ข้างนอกก่อนเนาะ
อืม
ค่ะ ค่ะ โอเค ตัดหมอกนะคะ ปกตินะคะไม่มีนะคะ แต่ว่าคันนี้เราติดให้ลูกค้าฟรีเลยทีเดียวนะคะ ชุดแต่งมีไหมคะน้องกุ้ง
มีค่ะ
มี แต่ว่าก็เป็นเอาโปรโมชั่นมาใช้ได้นะคะ
โปรโมชั่นได้
ตรงนี้เนาะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ คุณลูกค้า นะคะ
ใช่ค่ะ
ฟิล์มนี้แล้วใช่ไหมคะน้องกุ้ง
ฟิล์มติดให้แล้วค่ะ
อันนี้คืออะไรคะกุ้งบอกลูกค้าได้เลยค่ะ
เป็น inspection ค่ะ เป็นใบตรวจสภาพรถค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันออกไม่ได้
อ่ะอันนี้นะคะก็จะมีการตรวจ inspection ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ
โอเค
inspection ก็เหมือนเป็นใบ certificate นะคะ ที่ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่าได้รถดีนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ
เรามีตรวจสองที่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ขายดีด้วยค่ะ
ค่ะ โอเคเพื่อความเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซื้อนะคะ
ใช่
ภายในได้ยังคะภายใน อ่ะด้านหลังก่อน ด้านหลังอ่ะน้องกุ้งมาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ที่กุ้งบอกไปนะคะ ก็เป็น 1.6 ตัว G ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเปิดฝาท้ายด้านหลังดูก่อน
นี่ค่ะข้างหลัง
ค่ะ ด้านหลังมีอะไรบ้างกุ้งโซโล่เลยจ้า
มียางอะไหล่ค่ะ แล้วก็แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อค่ะ
ค่ะ สภาพดิบๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเราแบบเปิดกันให้เห็นๆเลยนะคะหัวน็อตนะคะ นี่ไม่มีแกะไม่มีแกะเลยค่ะ น้องกุ้งพาดูหัวน็อตด้านนู้นต่อเลยน้องกุ้ง
นี่ค่ะหัวนอน
ถ้าแกะมันเป็นไง
แกะแล้วเป็นไงกุ้ง
มันก็จะเป็นรอยค่ะ
น้องกุ้งมาเองนะคะวันนี้นะคะถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับปุ้ยแล้วก็น้องกุ้งกันด้วยนะคะ
ใช่ค่
ค่ะ
พาดูอีกพาดูอีกดูยังไงรถไม่ชน
ะ
ดูอีกแล้วไม่ชนดูไงอะ มีเล็บไหมเนี่ยเรามีเนาะเล็บมีอยู่นะคะกุ้งลองจิกสิจิกเข้าป่ะ
เข้า
จิกเข้านะคะแสดงว่ารถไม่ได้มีจมน้ำหรือว่าชนหนักอะไรนะคะถ้ามันแข็งๆขึ้นมาสังเกตตรงที่ต้องมีอะไรผิดปกติแล้วนะคะตรงนี้เนาะ อันนี้ก็หัวน็อตก็ไม่มีการขยับถ้าขยับมันก็อาจจะมีถอดก็คืออาจจะมีแบบถอดแบบอาจจะชนแล้วเก็บสีหรือว่าอะไรมาแต่เก็บสีบางครั้งไม่ได้ชนเสมอไปนะคะมาเก็บพวก รอยขนแมวนะคะพวกอะไรเพื่อให้ความสวยงามนะคะลูกค้า แต่เรารับประกันได้ว่าไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ
อยากปีอะไร
ค่ะยางปีอะไรคะน้องกุ้งยางปีอะไรคะ ตัวยาง
ปี21ค่ะ
ยางปี 21 นะคะปีนี้ปี 2022 ก็ถือว่ายางปีเดียวนะคะแล้วก็เป็นยางมิชลินด้วยอย่างดีเลยก็ใช้ได้อีกหลายปีเลยทีเดียวค่ะ ค่ะข้างในเลยค่ะ ข้างในเลย ข้างในตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบปุ่มนะคะแบบ push start แล้วนะคะลูกค้านะคะ push start แล้วเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะเป็นเบาะด้านในเป็นเบาะไหนคะน้องกุ้ง
เบาะหนังค่ะ
เบาะหนังสีครีมนะคะ
สีครีม
ส่วนคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นแบบ two-tone นะคะเป็นแบบสีดำตัดกับสีครีมทำให้ข้อดีของข้างในสีครีมทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันดูแบบภายในดูสว่างนะคะแล้วก็คันนี้นะคะมีระบบถุงลมนิรภัยด้วยกันถึงหลายใบเลยทีเดียวมีประมาณกี่ใบเอ่ยคันนี้
ใช่
ดูก่อน นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9น่าจะสัก9ใบเลยนะคะคันนี้เนาะ9ใบเลยทีเดียวมีตรงไหนบ้างพวงมาลัยด้านหน้า1ใบคอนโซลด้านหน้า2ใบ2อะเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ด้านล่างอีก3ใบนะคะเสาข้างในอีก2นะคะเป็นเท่าไหร่คะ5ใบ
พี่บอกแล้วลูกค้าที่ชื่อกิติการอยากดูคันไหน
เบาะ 2ใบ7ใบแล้วก็
คุณ
9ใบ
ไหนส่งมา
พี่บอกเลยว่าลูกค้าคนที่ชื่อ
ค่ะ
กิติการอยากดูคันไหนเขาชื่อกิติการ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิจการสวัสดีค่ะปุ้ยและน้องกุ้งสวัสดีนะคะคุณกิจการขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะทักคำถามมาสอบถามได้เลยนะคะปุ้ยกับกุ้งก็ยินดีนะคะที่จะตอบทุกคำถามแล้วก็พาชมนะคะ ด้านหลังเป็นไงบ้างคะน้องกุ้ง
ด้านหลังสวยค่ะ
ลองนั่งดูยัง อ่ะกุ้งลองนั่งดู
แม่ค่ะ
อ่ะ
หนูขึ้นด้านนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม
น้องกุ้งดูนั่ง น้องกุ้งนะคะไซส์ฝรั่งนะคะสูงประมาณกับ 170สูง107กับแบบ170เลยนั่งสบายไหมคะน้องกุ้ง
อุ้ย อ้วนเลยค่ะ สบายค่ะ
นั่งสบายมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ขนาดรถคันนี้นะคะยังไม่ได้คาสปานะคะหลังคายังแบบเอี่ยมมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนแท็กซี่ไหม
เดี๋ยวสิไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างอบอุ่น
อบอุ่นค่ะ
กว้างขวางอันนั้นคือ นี่
USB
USB สบายเลยนะคะ USB
มีสองรูเลยค่ะ
สามารถพวก
ไม่ต้องแย่งกัน
ชาร์จไฟ ใช่ค่ะใช่ อ่ะโอเค
พาดูเครื่องหน่อย
พาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าดีกว่า อ่ะกุ้งบอกไปเลย ปล่อยตัดหมอก
ชุดแต่งเราทำให้ได้ค่ะ
ค่ะ
ใช้โปรโมชั่น เดี๋ยวหนูเปิดฝา
วันนี้นะคะก็สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามานะคะ เห็นไหมคะห้องเครื่องเนี่ยค่ะ ก็ยังมีรอยฝุ่นรอยคราบอยู่นะคะ
สดๆเลยค่ะ
เป็นสภาพแบบสดๆเลยอย่างที่บอกว่ารถยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่เราก็มาให้ลูกค้าดูคือเป็นสภาพก่อนรีวิวนะคะ ทุกท่านจำภาพนี้ไว้นะคะ เราก็มาดูอีกทีนะคะ ตอนที่ car spa ก็จะมีน้องแพทนะคะ ปุ้ยมีน้องกุ้งนะคะ มีน้องสุแล้วก็ช่างก๊อฟประดับยนต์นะคะ แล้วก็น้องโอมนะคะ ก็จะมารีวิวแบบเต็มรูปแบบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เราไปดูคันที่มันล้างแล้วดีกว่า
คันที่ล้างแล้วเหรอโอ้
คันนี้ คันนี้ค่ะ
ล้างแล้วใช่ไหมคะคันนั้นเป็นปีอะไรคะน้องกุ้ง
เป็นปี 2018 ค่ะ เป็น 1.8e
ว้าว 1.8 นี้เลย
ใช่ค่ะ เครื่องเขาจะใหญ่กว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัดหมอกเราทำให้ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ฟรีไปเลยค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะก็เป็นปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่
515,000 ค่ะ
515,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ภาษียาวๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะแม็กค่ะแม็กประมาณขอบเท่าไหร่คะน้องกุ้งดูที่ไหนแม็กเท่าไหร่เอ่ย
16 ค่ะพี่ปุ้ย
แม็กเป็นแม็กลายสี two-tone นะคะยางปีอะไรคะ
ยางปี 21 เหมือนกันค่ะ
โอ้ก็ยางใหม่ให้อีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าก็คือยางใหม่ให้แล้วก็ใช้ได้อีกหลายปีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
กระจกมองข้างค่ะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ
ก็ถามไม่อะไร
ไม่เท่าไหร่คันนี้ไม่ก็อยู่ประมาณน่าจะประมาณแสนนิดหน่อยค่ะ ประมาณแสนกว่าๆค่ะลูกค้าแสนกว่าๆนะคะ
ใช่
แล้วก็เราจะมีการตรวจ inspection ให้เรียบร้อยแล้วด้วยอันนี้ตรวจ inspection เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ แสนกว่าถือว่าไม่เยอะนะคะ แล้วก็ได้รถที่สภาพนะคะ แล้วก็ราคาคุ้มกับราคาแล้วก็ที่เราขายนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นปีอะไรคะกุ้ง
ปี 2018 ค่ะ
2018 ผ่อนอยู่ใช่ไหมคะคันนี้ก็น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ
8,000 นิดๆใช่ค่ะ
8,000 กว่าๆนะคะแล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปีเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ออกรถ0 บาทนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ ถ้าเครดิตดีพก เพียงแค่ลูกค้าพกเครดิตมาเต็มกระเป๋าเลยนะคะ ก็ออกรถใช้เงิน0 บาทได้เลยค่ะกุ้งพาดูรอบๆเลยค่ะกุ้ง
เชิญค่ะ
ค่ะ เป็นสีเดิมๆใช่ไหมคะน้องกุ้ง
สีเดิมเลยค่ะ เดิมโรงงานเลยค่ะอันนี้
ใช่ค่ะน้องกุ้ง เดี๋ยวพี่เปิดด้านในให้ เดี๋ยวกุ้งเปิดฝาท้ายเนาะ
ได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะน้องกุ้ง
นี่ค่ะ โหนี่เขายังห่อหุ้มไว้อยู่เลยค่ะ
อือหือ
ใหม่แบบ อุปกรณ์ครบค่ะ อันนี้
อันนี้ก็เป็นสภาพก่อนบำรุงนะคะ
ใหม่เลยค่ะพี่
สภาพก่อนบำรุงยังใหม่ขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดล้างเสร็จสปาเสร็จแล้วรับรองนะ สภาพนางฟ้าแน่นอนเลยคันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ หัวน็อตนี่ค่ะ
วาน็อตค่ะกุ้ง
ซูมเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เดิมๆเลยค่ะ
น้ำเดือนเลยเนาะ
ใช่
ดูหน่อยเบาะสีดำ
ค่ะ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้มาดูในส่วนของด้านในกันเลยนะคะ ด้านในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังแท้สีดำพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะคันนี้เนาะ แต่คันนี้ 1.8e เนี่ย ตัวไขมันจะไม่เป็นปุ่ม push start นะคะ ลูกค้ามันจะเป็นตัวแบบกุญแจแบบไข นะคะกุญแจแบบไข
ใช่ค่ะ
แต่หน้าจอก็จะได้แบบเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวก USB AUX แผ่น CD นะคะ พวกนี้เนาะ แล้วก็ สังเกตคอนโซลนะคะ คอนโซลก็จะเป็นสีเดียวนะคะ สีเดียวกันเลยเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ
ประวัติศูนย์มีเช็คศูนย์
ประวัติศูนย์มีนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ เช็คประวัติศูนย์ก่อนซื้อได้เลย แล้วก็รถเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายพวก ของเหลวเบื้องต้นให้นะคะ ลูกค้านะคะค่ะ ส่วนรถนะคะ ก็มีประวัติศูนย์นะคะ แล้วก็มีการเข้าศูนย์ตามระยะอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะลูกค้า
เคลมอยู่แล้วมันมีการทำเคลมอะไรเปลี่ยนอะไรอยู่แล้ว
นะคะ เคลมอะไรเปลี่ยนอะไรได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็บวกกับว่าพอรถทุกคันที่เข้ามาเราก็มีการใส่ใจมีการดูแลเริ่มต้นให้ใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ
ดูหลังพี่
ค่ะ ข้างหลังเป็นไงคะน้องโก้งข้างหลัง
สบายมากค่ะพี่ปุ้ย
นั่งกว้างเช่นเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านหลัง
มีแอร์แบ็กอยู่ประมาณ8ใบเลยนะคะ
แอร์แบ็ก8ใบหรอ
ใช่ค่ะ
9ใบ
มีไหนอีกอันมีไหน
ใช่อีกอันนึงหายไปไหนหรือว่านี่อีกอันจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนั้น
อยู่ ใต้พวงมาลัยค่ะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นคอนโซลตรงใต้พวงมาลัย
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
ทั้งหมด9ใบนะคะถุงลมนิรภัยคันนี้ก็ถือว่าความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยอย่างที่น้องกุ้งบอกไปนะคะ
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ใช่ นี่มี USB ด้วย ผ่อนประมาณ 8,000 นิดๆค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าไม่มากเลยนะคะสำหรับลูกค้าแล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง7ปีเลยทีเดียวนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย
ใช่ ค่ะ กว้างมากเลยนะคะพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ
พูดดิ
อะไรนะ
เออ
ก็บอกว่า8,000ลูกค้าบอกว่า8,000ไปซื้อรถอีโคดีกว่าอีโคป้ายแดงดีกว่ามันไม่เหมือน้กันจะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้
โอ
อ๋อ
ใช่ค่ะพวกรถพวกนี้นะคะถ้าเราไปเปลี่ยนพวกแนวพวก
คนละ segment กันค่ะ
eco นะคุณอาจจะคิดว่าตอนนี้ที่กำลังซื้อรถอยู่ว่าเฮ้ยจะไปซื้อพวก eco ป้ายแดงดีกว่าราคามันผิดกันเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้มันเป็นคนละ segment กันนะคะถึงเป็นมือสองนะคะสภาพดีลูกค้าเวลาไปขายต่อนะคะพวกนี้นะคะก็
ใช่
segment มันดีกว่าเป็นพวกรถ eco car อยู่แล้วคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ได้ราคาที่มากกว่าอยู่แล้วนะสบายใจได้แล้วก็มันก็กว้างกว่าด้วยไม่ได้กินน้ำมันนะคะเพราะพวกนี้มันจะมีรองรับพวก E20 พวกอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ E 20 E 85
แถบ E85 ได้ด้วยนะคะน้องกุ้งบ้านน้องกุ้งก็ใช้อยู่นี่
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ประหยัดน้ำมันค่ะ
ค่ะ
7,000ค่ะ
ค่ะ
ไปผ่อน7,000กันค่ะ
แล้วก็คันนี้นะคะก็คือเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะคันนี้ก็คือเป็น 1.8 ตัว E ปี 2016 นะคะ
ใช่ค่ะ
ราคานะคะราคาเดียวนะคะ one price นะคะราคาอยู่ที่ 415,000 บาทคันนี้ผ่อนประมาณน่าจะประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ
6,000ไม่เกิน7,000ค่ะ
ใช่ค่ะประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะประมาณ 6ปลายๆตีประมาณสัก
ไปปลาย
7,000 ก็ได้ค่ะประมาณนั้นนะคะก็สำหรับคนที่ชื่นชอบ Altis นะคะแล้วก็หารถที่ผ่อนถูกนะคะตัวนี้ก็แนะนำคันนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นโฉมหน้าเก่าอยู่
คือเปรียบเทียบเป็นเทียบหน้าใหม่นะ
นะคะตัวนี้ ใช่ค่ะ
เข้าไปเลย
เปรียบเทียบตอนนี้จะพาดูเปรียบเทียบนะคะน้องกุ้งเห็นไหมคะว่า อันนี้จะเป็นโฉมเก่าที่กำลังซูมอยู่
ใช่ค่ะอันนี้คือโฉมใหม่
กระจังด้านหน้ามันจะมีแบบสองเส้นตรงนี้อันนี้จะเป็นโฉมเก่านะคะตัวนี้เนาะอันนี้มันจะเป็นปี10 16อยู่นะคะคันนี้เนาะพอเริ่มปีใหม่ตั้งแต่17ขึ้นไป17 18หรือเป็น16ปลายปีหรือว่าประมาณปี18ขึ้นไป
ใช่ ไฟ
กระจังด้านหน้าก็สังเกตเป็นเส้นเดียวแล้วส่วนเรื่องไฟเหมือนกันไหมกุ้งดูสิ
ไฟไม่เหมือนค่ะ
ไม่ฮาโลเจนอันนี้ไฟหลบ
ค่ะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นโฉมเก่าจะเป็นไฟหลอดธรรมดาถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะเป็นพวกฮาโลเจนพวกนี้นะคะ
มีตรงนี้เพิ่มมา
ไฟตัดหมอกรุ่นเก่าไม่มีนะคะตรงนี้อย่างที่บอก
ติดเรา
แต่ว่าเราติดให้ได้ค่ะใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดให้ ได้นะคะ ใช่ค่ะ
สวยกว่านะปี17ก็สวยกว่า
ค่ะ พูดถึงว่าปีไหนสวยกว่าน้องกุ้งถามจากความคิดของน้องกุ้งเลย
อืมหนูว่าสวยทุกปีนะคะ
สวยทุกคันนะคะสวยทุก
ใช
สวยกว่าแต่ผ่อนเพิ่มมา1,000
ปี่ ค่ะก็คือสวยกว่านะคะก็คือ ลูกค้าผ่อนเพิ่มมา 1,000 นะคะได้ประมาณปีที่มันใหม่กว่า
ปีใหม่กว่าด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เน้นความประหยัดก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็น เราก็แบบเนาะวันนี้เราคือมาไลฟ์สดรีวิวรถมาใหม่ให้ลูกค้าดูนะคะก็อย่างที่บอกฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ นะคะ
นี่ผ่อน
Subscribe ให้พวกเราด้วย
1,800เหมือนกัน
นะคะเครื่อง 1,800 ตอนนี้เรามีอยู่2คันเนาะ2 คันนะคะอย่างที่บอกค่ะปีที่ตรงนี้อยู่ก็คือเป็นปี
ใช่ค่ะ
2016 ค่ะทวนอีกครั้งนึงค่ะราคาอยู่ที่
2016
415,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 พันเนาะ
ใช่ค่ะ
1.8e
หก
ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมเดิมนะคะอันนี้เป็นแม็กสีเดียวเลยนะคะเป็นแม็กสี
ปลายปลาย
silver แล้วก็แม็กเท่าไหร่คะน้องกุ้งยางปีอะไรเอ่ย
ยางปี21ค่ะแม็กขอบ16
แม็กขอบ 16โอ้โหกระจกเป็นกระจกอะต่อเลยค่ะกุ้ง
ใช่ พับไฟฟ้าเหมือนกันค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้จะพาไปดูในส่วนของรอบๆคันกันเลยนะคะลูกค้า
รอบๆคันค่ะ
รอบๆคันกันเลยนี่นะคะเห็นไหม 1.8e เดี๋ยวพี่เปิดฝาท้ายให้ดู
1.8e คันนี้ใหม่แบบ เข้ามาใหม่สดๆเลยคันนี้
ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ก็เป็นมือใหม่สำหรับวันนี้ไลฟ์สดนะคะก็
นี่ค่ะอุปกรณ์ครบนะ
นะคะกับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ โอ้ ขนาดตรงนี้ยังสภาพยังทรงซีนอะไรยังเดิมๆอยู่เลยสภาพสวยมากๆเลยนะคะโอ้หัวน็อตหัวน็อต
อุปกรณ์ครบ ใช่ หัวน็อต
หัวน็อตหัวน็อตนะไม่ใช่หัวเราหัวน็อต สดมากแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนกัน
เดิมเลยค่ะ
ค่ะ
1.8 ระยะพยายามย้ำ1.8
ค่ะ
1.8
ค่ะ อันนี้เป็น 1.8 นะคะ ตัว E ปี 2016 นะคะ รุ่นนี้มันเป็นโฉมหน้าเดิมอยู่นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นคลาสสิกที่ใครๆก็ตามหา แล้วก็มันก็ผ่อนถูกกว่าใครที่เน้น 1.8 E นะคะ แล้วก็เน้นความประหยัดนะคะ แล้วก็ผ่อนนะคะ ผ่อนไม่สูงมากนะคะ คันนี้ปุ้ยแนะนำเลย กุ้งแนะนำเลยนะคะ confirm ว่าผ่อนถูกจริงนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ข้างในค่ะ น้องกุ้งพาชมได้เลยค่ะ ข้างในกุ้งพาชมเลย ตอนนี้นะคะ ทุกท่านนะคะก็จะอยู่ในส่วนของด้านใน Altis คันนี้นะคะเดี๋ยวก็ให้น้องกุ้งอ่ะน้องกุ้งพาชมเลยค่ะ
มีแล้วหนู
ด้านในเป็นพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เครื่องเสียงมีอะไรบ้างคะน้องกุ้ง
มี CD ค่ะ
ค่ะ
USB AUX ใช้ได้หลายอย่างนะคะ
ใช้ได้ใช่
FM ได้หมดเลย
พูดถึงสมัยนี้นี่ถึงว่า Altis มันถูกออกแบบมาใช้งานค่อนข้างง่าย ถามว่าเวลาใครขับเนี่ยบางคนก็ไม่ได้อยากดู
ใช่ค่ะ
DVD นะคะ มันเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลย อันนี้จะสังเกตไหมอันนี้มันจะเป็นแบบสีแบบคอนโซลแบบสีแบบ two-tone เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเอ่ย
แอร์แบ็กเขาจะน้อยกว่าคันเมื่อกี้นะคะ
ใช่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังอย่างที่บอกอะค่ะ คนตัวเล็กหรือว่าคนตัวใหญ่ก็นั่งได้หมดเลย ไม่ได้เป็นปัญหาเลย มันกว้างๆอยู่แล้ว และพวก Altis เนี่ย ข้อดีของ Altis นะคะ ที่ทุกคนไม่รู้นะคะ ก็รู้นะคะ เพราะว่าอันนี้บอกมาหลายคลิปและหลายคลิป <laughs> หลายคลิปแล้วทีเดียวเลยค่ะ เป็นรถที่อึดทนมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ทำยอดขายได้มากที่สุดเลย อย่างวันนี้ที่ปุ้ยกับกุ้งมาไลฟ์สด หรือว่ารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เพื่อจะบอกว่าเรามีรถนะคะ พวกนี้เพิ่งเข้ามานะคะ รถส่วนใหญ่แล้วนะคะ รถเข้ามายังไม่ทันขึ้น shelf เลยนะคะ ก็คือลูกค้าจับจองกันเป็นสิทธิ์เป็นเจ้าของแล้วนะคะ
ใช่
พวกนี้ยังไม่ได้คาสปาเลยนะคะ ก็ สามารถจองสิทธิ์ได้ผลสุดท้ายเราก็ทำให้กับคุณลูกค้านะคะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึงที่มันปี17ผ่อน7,000
อีกคันหนึ่งปี 17อ่ะ ไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะ อะไรนะ
สีบอล
ค่ะอ่ะ ตอนนี้เราจะไปดูคันไหนคะกุ้ง
สีบอลค่ะ
สีบอลนะคะ ปีอะไรคะ
ด้าน ปี 2017 ค่ะ
ค่ะ
คันนู้นค่ะ
ค่ะ
โห คันนี้
แบบ
1.6G 465,000 บาทเท่านั้นค่ะ
คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แต่เป็นหน้าใหม่แล้วนะคะ สังเกตอย่างที่พี่บอกไปตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าเส้นเดียวนะคะเป็นโฉมใหม่แล้วแบบข้างในก็เป็นแบบปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครนะคะที่กำลังหา Altis อยู่นะคะ มาที่เราได้เลยนะคะ Altis นะคะ มีเป็นกองทัพเลยนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วไมล์นี่อยู่ประมาณแสนแสนต้นๆนะคะ ส่วนที่อื่นนะไมล์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และที่สำคัญของเรานะคะ เป็นไมล์แท้นะคะแล้วก็มีการตรวจนี่
ใช่
inspection ให้เรียบร้อยด้วย
inspection
นะคะค่ะ
ราคาจะแพงกว่าหมื่นสองหมื่น
ค่ะ
โอ้พูดดิ
ถามว่าถ้าเกิด
สร้างสรรค์หน่อย
ว่าลูกค้าเนี่ยจะไปดูที่อื่นนะคะไมล์ประมาณ160,000 170,000นะคะ
ราคาถูกกว่า
ราคาถูกกว่าแต่สภาพของเขาเนี่ยจะสู้เราไม่ได้นะคะนี่ก็คือแบบตรงๆเลยนะคะ คืออยากจะให้ลูกค้านะคะเข้ามาดูรถที่เรา เราก็มั่นใจในสินค้าของเรานะคะไมล์ประมาณแสนแสนกว่าๆรับรองคุณได้รถนะคะ สภาพเหมาะสมกับราคาคุ้มกับราคาที่คุณจ่ายเงินในกระเป๋าคุณแน่นอนนะคะตรงนี้เนาะ
แล้วก็ลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมเราก็ทำให้ได้ค่ะ
ค่ะ ข้างในอ่ะข้างใน
อันนี้รถส่งแล้ว
โอ้อันนี้รถคาสปาเรีย้บร้อยแล้วนะคะลูกค้า
โอ คันนี้ ทำคาสปาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้างในเป็นไงบ้างคะน้องกุ้งข้างในเป็นไง
ใหม่มากค่ะพี่ปุ้ยดูสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
ค่ะ พวงมาลัย
พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ
ค่ะ ส่วนข้างในเครื่องเสียงก็จะเหมือนกันนะคะ มี USB
ใช่ค่ะ
AUX แล้วก็วิทยุ CD นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็ Airbag หรือถุงลมนิรภัยมีประกันทั้งหมด 9 ใบ ระบบความปลอดภัย safety ค่อนข้างสูงนะคะ พวกนี้
คือกลิ่น
ฟิล์มนี้ติดให้แล้วนะคะฟิล์มติดให้แล้วนะคะเรียบร้อย
ใหม่กลิ่นใหม่กลิ่นรถใหม่ยังอยู่เลยค่ะพี่ปุ้ย
กินใหม่เลย โอ้โห
ใช่ค่ะ
คันนี้คือ car spa เรียบร้อยแล้วเนาะ inspection เรียบร้อยนะคะ อย่างที่
งามเขาบอก
ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ที่ car spa เรียบร้อยแล้ว อยากจะรู้ว่ามันจะสดสะอาดขนาดไหน ตามปุ้ยกับกุ้งไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะ
อ่า
ไปจัง
แล้วหนูเปิด ให้ดู อือหือ
โอเค จุด mark สี QC มีไหมคะกุ้ง
มีค่ะพี่ปุ้ยเห็นไหมคะ
พาชมเลยค่ะ
นี่
เรื่องเมจิก เมจิก
อันนี้เรา
บอกเป็นจุด QC ของโรงงานเป็นเมจิก
เป็นจุด QC ของโรงงานนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเดิมโรงงานหมดเลยค่ะ
อือฮึ
เช็คว่ายังใช้ได้ปกติ
เช็คแล้วใช้ได้ปกติ
คือที่เราแบบถ่ายเห็นที่มันเป็นจุดพวกสีๆเนี่ยเราไม่ได้ปากกามาจิ้มเอง หรือว่าตามอย่างโฆษณานะคะ ก็คือมันเป็นแบบจุด mark สี QC โรงงานที่ผ่านการตรวจสภาพ QC โรงงานค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ผ่านการตรวจสภาพตามมาตรฐานของรถยนต์อยู่แล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะหัวน็อตคันนี้ค่อนข้างสวยค่ะลูกค้า
ค่ะ
สวยเลยค่ะทีเดียวเลยค่ะสปาเรียบร้อยแล้วสังเกตนะคะ ไม่ได้มีรอยขยับเลย แท้เดิม
ใช่
แท้เดิม แผ่นนี้ก็ยังอยู่ครบนะคะ สภาพสวยนะคะ กุ้ง
สวยมากค่ะพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ บางคันมันก็จะมีแบบฉีกขาดไปบ้างอะไรบ้าง แต่เนี้ยค่อนข้างแบบแน่นอยู่เต็มเลย
บอกว่ารถที่ชนเราก็บอกว่าชนรถที่ไม่ชนเราบอกว่าไม่ชนแบบวีออสเงี้ย
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บอก
ถ้ารถคันไหนที่แบบมันมีแบบชนหนัก หรือว่าชนนิดชนหนักที่เราไม่ได้รับอยู่แล้วถูกไหมคะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้ารถคันไหนไม่มีตำหนิหรืออะไรนิดนึงเราก็จะบอกลูกค้าตรงๆว่าอันนี้มีตำหนิมานะคือเราก็บอกความจริงกับลูกค้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าได้รับการตอบรับกับลูกค้าค่อนข้างมากแต่เราก็คัดสรรแต่เฉพาะรถที่แบบเกรด A เท่านั้นนะคะ
ถ้าไม่ชนก็คือไม่ชนรับประกันได้เลย
ค่ะถ้าไม่ชนก็คือไม่ชนแล้วก็รับประกันได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคนดูรถไม่เป็นอย่างที่บอกอ่ะก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีตรวจ inspection ให้เรียบร้อยนะคะ
inspection ให้
พาดูคานหน้าหน่อยว่ารถไม่ชนเป็นยังไง
คานหน้านะคะลูกค้าก็สังเกตนะคะพวกนี้ก็จะเป็นสีแท้เดิมพวกนี้นะคะ มีเม็ดองเม็ดอาก็อยู่ครบตัวคลิปอยู่ครบไหมคะกุ้ง
อืม ครบค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ
คานหน้าก็คือเดิมเลยนะคะ
เดิมเลย
ไม่มีบิดไม่มีอะไรเลยเห็นไหมคะ
คานหน้ามันคนละสีกับตัวรถ
คานหน้าจะสีคนละสีกับตัวรถค่ะ
ลองเทียบดูลองเทียบดู
ค่ะ
ลองเทียบตรงนี้เทียบตรงนี้
นี่
ค่ะลูกค้าสังเกตไหมคะอันนี้เป็นคำสีนี้เนาะ มันออกด้าน
อ๋อคันหน้าเขาจะออกสีอ่อนกว่า
มันจะด้าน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 หน่อย ด้านด้านหน่อยนะคะ
ตัวสีอะ
ข้างนอกก็จะเป็นสีแต่มันออกจะเข้มๆหน่อยมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินออก
ใช
มัน่มีลงแลกเกอร์ไงมันเลยเงา
เข้มๆนะ ใช่ค่ะมันมีพวกลงแลกเกอร์ลงน้ำยามันก็เลยดูแบบเงานะคะพวกนี้เนาะ
ดูง่ายๆถ้าลูกค้าเปิดเจอมาแล้วคานมันสีเงาก็แสดงว่าชนแน่นอน
ค่ะ ถ้าลูกค้าเปิดนะคะเปิดมานะคะแล้วเจอที่คานมันสีเงาๆนะคะเราต้องรู้ก่อนว่ารถเนี่ยอาจจะมีการแบบ
มีตำหนิแน่นอน
ชน มาหรือมีตำหนิมาแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วง
ใช่ค่ะ
ดู
เลยนะคะ
อันนี้เปิดได้ไหม
ง่ายๆ
เปิดได้เลยค่ะเปิดได้เลย
คะ อ่า
โอ้โห
แห้งๆจุด
โห
QC ได้ไหม
จุด QC เต็มไปหมดเลย
จุด QC แบบแน่นมากค่ะ
ครับแม่มันเช็คเขาเช็คหัวฉีดว่าใช้ได้ไหม
ค่ะ
อันนี้เขาเช็คหัวฉีดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อันนี้ใช้ได้ปกติทุกหัวค่ะ
พลาสติก จะได้เขาจะไอ้ขอดไว้ไหน พี่เดินไปตรงห้องกระจกกับพี่มีคนอยู่ข้างใน
ค่ะ โอเค
ไปถ่ายพี่เขาหน่อยวะจอดรถอยู่
อืม
<laughs> อ่ะโอเค
พี่มาถ่ายก่อนได้ไหม ผมจะเอากุญแจให้
<laughs>
อ่ะโอเคได้ค่ะ อันนี้ก็วันนี้นะคะ เราก็พาชมนะคะ ในส่วนของออติสอันนี้ก็เป็นลูกค้าคงมั่นใจได้มากเลยนะคะเพราะว่าจุด
ใช่ค่ะ
mark สีมีเต็มไปหมดเลยนะ เป็นกองทัพเลยนะคะ มั่นใจได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ถามมาเครื่องยัง
นะปิดขอบขาห้องเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
แล้วผ่านเพื่อเปลี่ยนถ่ายมาให้เรียบร้อย
เปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ ของเหลวนะคะ พวกนี้นะคะรถทุกคันที่เข้ามานะคะเราก็จะมีการนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ ถ้าสมมติว่าเราก็ลองดึงมาสิคะเปลี่ยนถ่ายแล้ว
ถึงไปเลย
ใช่ค่ะ ดึงมาเลย
เป็นเซลล์อย่ากลัว
สังเกตไหมคะนี่พวกนี้นะคะ ค่อนข้างใสมากเลยนะคะ ใสมากเลยนะคะ
เห็นไหมคะ
มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหม
นะคะ ไม่ได้เป็นน้ำมันเก่า <laughs> เป็นพวกอะไรพวกนั้นนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มั่นใจได้อีกระดับหนึ่งนะคะ ซื้อไปก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนถ่ายใหม่นะคะ ก็เริ่มต้นตามระยะได้เลยนะคะ
ปิดเลย
โอเค
เอ๊ะเปิดทำดูอาทิตย์4,000ผ่อน1,000สรุปแล้ว
ค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็น้องกุ้งนะคะ เราก็จะมาพามาดูอัลติสนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 16 นะคะ จนกระทั่งถึงปี 10จะมีถึง
19ค่ะ
19 นะคะ 16 ถึงปี 19 เลยนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะก็ใครสนใจก็คลิกนะคะ
ใช่
สอบถามที่คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแอดมินนะคะ มี เซลล์หลาย ๆ ท่านนะคะ ติดต่อกลับไปหาลูกค้าอย่างเร็วที่สุดเลยค่ะ
นี่ลาไปก่อน
ค่ะ ก็ก่อนจะลาจากกันวันนี้นะคะ ขอให้น้องกุ้งฝากโปรโมชั่นกับทางลูกค้าอีกนิดนึงค่ะ
เป็นโปรโมชั่นนะคะ จอง 999 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็รับเงินกลับบ้าน 20,000 บาทไปเลยค่ะ
ค่ะเฮ้ๆกันเลยทีเดียวนะคะ โปรโมชั่นฮอตแรงขนาดนี้นะคะ
ใช่
กุ้งไม่พลาดแน่นอน เห็นบอกว่าจะมีแนะนำนะคะทางญาติมาซื้อรถด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคข่าวดีนะคะสำหรับคนที่นะคะจะแนะนำนะคะ ลูกค้านะคะมาซื้อรถจากทาง RegentHome Car เปิดโอกาสให้นะคะ ก็เราจะมีค่าเขาเรียกนะมีผลตอบแทนให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ฝากไปด้วยนิดนึงนะคะค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ยแล้วก็นางกุ้ง
ขอลาไปก่อน
ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก่อนจากกันวันนี้ก็ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรฝากไหมคะกุ้ง กดไลค์ให้หนูเยอะๆนะคะกดไลค์ให้พวกเราเยอะๆเป็นกำลังใจ
ใช่ค่ะแล้วก็มาซื้อที่เราเยอะๆ
ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ยและกุ้งสวัสดีค่ะ